สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกรินๆ จ้ะ แม่กบพาจ้วดสิพามากินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง จานถ่าบักหุ่ง ตำมาแล้วจ้ะ ตำมาแล้ว เพีย ครกข่อย ตำมาแล้วเรียบร้อย จวดๆ มาบัดนี้เฮาเทบึ้มเลยเนาะ ตำบักหุ่งพาจ้วด มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า กินตำบักหุ่งมื้อฝนตก ส่วนมากเขาเจ้าสิกินอันหมูกระทะฮ้อนๆ ควันฮ้อนๆ ต้มฮ้อนๆ ซดน้ำโกกๆ นี่ แต่ว่าแม่กบสิกินอันนี้ ตำบักหุ่งจ้ะ ตำบักหุ่งพี่น้อง มาเด้อ เผ็ดๆ จวดๆ มาบัดนี้กิน ผักมีผักนอกจ้ะ มีผักนอก ผักสลัด ผักสลัด บ้านเฮาเอิ้นผักสลัดเนาะจ้ะเนาะ มาบัดนี้กินแล้วเด้อบัดนี้ มีเป็นตำซั่ว ตำข้าวปุ้นจ้ะ ใส่กุ้ง กุ้งสด กุ้งสดแซ่บๆ หนาวๆ จ้ะพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งสวน ฝนตก อากาศดีมากเลย แบบ เบิ่ง เย็นๆ รินๆ พี่น้องจ๋า มา มา ตำบักหุ่งเด้อจ้ะ เนาะ ซิมเบิ่งก่อน ตำบ่ทันได้ซิมอยู่ ไปก่อน ยับเข้าหากันก่อน ฝนตกรินๆ เบิ่ง น้องเบิ่ง ฝนตกรินๆ นั่งอยู่นี่จ้ะ เถียงนาน้อย เถียงนาน้อยคอยรัก <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง สวนเงาะ สวนเงาะกำลังเป็นดอกจ้ะ กำลังเป็นดอก เดี๋ยวฮอดอันเป็นหมากเด้อ มากินเด้อจ้ะเด้อ มากินแบบเงาะ เงาะสวนย่าเพิ่นหวานหวานกรอบๆ จ้ะ นี่มาบัดนี้ กินแล้วเด้อจ้ะ ซิมกุ้งก่อน กุ้งสดๆ กุ้งสดหวานจ่วยๆ จ้ะ ผักสลัด ใช้มือตำเคย บ่ส้ม มักส้มๆ เผ็ดๆ จ้ะ ผักหนอก ผักหนอก แม่ไปเก็บอยู่ทุ่งนา เพิ่นว่า โอ้ย เขียวดีดี งาม สด แบบมันอ่อนๆ อะจ้ะ มาเด้อพี่น้อง ฝนตกรินๆ เนาะ บรรยากาศ กินเผ็ดๆ ก็สิเซาหนาวนะจ๊ะ หวานจ้วยๆ ตกเบิดมื้อจ้ะ เบิดมื้ออีหลี ให้ดูเขาเนาะ กุ้งจ้ะ ขึ้นม้อนก่อน เมื่อวานไปตลาดเห็นกุ้ง คิดฮอด แต่ตำบักหุ่งเลย ผักบุ้ง ผักบุ้งปลูกเองจ้ะ ตำบักหุ่งพวดๆ พริกแดงๆ เนาะ ผักหนอกสดๆ อ่อนๆ ลมเย็น ลมตีพึ่งพึ่ง ซดน้ำตำบักหุ่งจ้ะ กุ้ง ตำบักหุ่งอยู่เถียงนาน้อย มากินตำกุ้งจวดๆ มากินสมใจ เอาพี่น้อง รอบนี้ตำเผ็ด รอบก่อนบ่เผ็ดเนาะจ้ะ แก้ตัว ดูดนิ้วครับ แซ่บหลาย ดูดนิ้วพี่น้องเนาะ มาเด้อ หนาวพี่น้องจ๋า หนาว <laughs> บรรยากาศดีแต่หนาว ก็เลยจะกินข้าวบัดนี้ ข้าวผัด ผัดให้น้องปั๊บ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ มันละจวดๆ คัก ถ้าได้กินข้าวลืม ข้าวผัด แล้วก็ตำบักหุ่ง เข้ากันดีเนาะ <laughs> เข้ากันอยู่เด้ คือจั่งมันเป็นแจ่วจั่งซี้นะจ๊ะ อิหยังก็ติชมแม่กบแหน่เด้อจ้ะ แม่กบก็มือใหม่ เพิ่งจะเฮ็ดคลิปได้บ่จักคลิปจ้ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่กบแหน่เด้อจ้ะ กำลังใจจากแฟนคลับสำคัญที่สุดจ้ะ แม่กบก็สิเสนอแบบอาหารการกินบ้านๆ ของจวดๆ แซ่บๆ น่ะ ตามประสาแม่กบล่ะจ้ะ จั่งใดก็เอ็นดูแม่กบแหน่เด้อจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่กบแหน่เด้อจ้ะ ต้นหอม ปลูกไว้กระถาง ปลูกไว้กระถางจ้ะ พ่อกับแม่เพิ่นปลูก แม่กบปลูกผักบ่ขึ้นอีหลีเด้ ปลูกบ่ได้ มือฮ้อน แต่สมัยเรียนแล้ว ปลูกจั่งใดก็บ่ขึ้น ปลูกแค่ต้นหอมซื่อๆ ก็บ่ขึ้น งึดหลาย ปลูกต้นหอมซื่อๆ หมู่เขาได้เต็ม 10 เจ้าของได้ 5 ได้ 6 <laughs> สมัยเรียนมัธยม ปลูกต้นหอมบ่ขึ้น มือฮ้อนหลาย
เอาได้ ไม่เห็น
หยัง จ้ะ ก็จบ ขอจบคลิปก่อนแค่นี้แล้วจ้ะเด้อ ปั๊บ มันตื่นบ่ปานนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ